สวัสดีครับวันนี้มีรีวิวนะครับผมก็เป็นแบรนด์ที่ชื่อว่า Evant หรือว่า Evant นะครับผมก็เป็นแบรนด์จากสิงคโปร์นะครับแล้วก็เป็นแบรนด์ที่น่าสนใจมากนะครับสำหรับใครที่ติดตามนาฬิกา microbrand เนี่ยของทางร้าน ตัวผมเองเนี่ยเคยสัมผัสรุ่นนี้ของแบรนด์นี้มาแล้วเนี่ยประมาณสัก3 gen นะครับผมก็คือ3รุ่นหลักๆนะครับผมก็อันนี้เป็นกล่องหน้าตาของเขานะครับกล่องจะเป็นกล่องไม้นะครับผมแล้วก็มีตายี่ห้อสกรีนไว้ที่ บนหน้ากล่องนะครับผมนี่ครับ ก็ความจริงนาฬิกาเนี่ยมันจะใส่มาทั้งหมด1เดือนนะครับผมแต่ว่าตัวที่เขาเปิดตัวมาใหม่เนี่ยก็คือมีอยู่ทั้งหมด2รุ่นก็เลยเอามาใส่รวมไว้ด้วยกันนะครับสรุปทีเดียวเลยตรงนี้นะครับผมก็ดูในกล่องก่อนนะครับตัวนี้จะเป็นส่วนของตัวสมุด warranty ซึ่งของ Evant เนี่ยก็คือมีระยะเวลาการรับประกันเนี่ยทั้งหมด2ปีนะครับร้านเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับผมก็ลูกค้าที่ซื้อก็จะได้ warranty เนี่ย run วันที่ซื้อเลยนะครับ แล้วก็จะมีของแถมก็คือจะเป็นสาย ที่เป็นสายยางนะครับผมเพราะว่านาฬิกาติดมาเนี่ยมันจะเป็นสายหนัง นี่ครับมีสายยางให้ แบบนี้ครับเป็นสายยางลายบัฟเฟิลนะครับผมก็เป็นลายที่นิยมกันอยู่ตอนนี้ ให้ดูนะครับอ๋ออันนี้ของใหม่ๆเลยเพิ่งแกะออกมาเลยนะครับ นี่ครับนี่นะ นี่ ก็มาพร้อมกับ buckle นะครับผมเป็นสายยางไซส์20 มิลนะครับเพราะว่าขาสายรุ่นนี้เป็น20 มิลทั้งหมดเลย ปึ๊บนี่ครับสายเป็นแบบนี้ครับนี่เป็นสายยางนะครับแต่ละรุ่นก็จะหน้าตาแตกต่างกันไปเล็กน้อยนะครับผมตัวสายเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าเรือนไหนจะได้สายตระกูลแบบไหนแต่จะเป็นสายยางแน่นอนแบบนี้นะครับแล้วก็มี buckle อยู่นะครับผมนี่ครับ มีตาของตัวแบรนด์อยู่นะครับ ก็จะประมาณนี้สำหรับกล่องนะครับผมก็จะมีเท่านี้แล้วเดี๋ยวเรามาดูตัวนาฬิกากันนะครับผมก็คือรุ่นนี้เนี่ยทั้ง2รุ่นเปิดตัวมาชื่อรุ่นว่า Polestar นะครับผม แล้วก็มีสีให้เลือกอยู่ทั้งหมด2สีเปิดตัวมาไล่เลี่ยเลยนะครับผมตัวแรกที่ออกมาคือตัวนี้คือชื่อรุ่นว่าคลาสสิกนะครับนี่คือ Evant Classic ก็จะเป็นตัวขอบ bezel สีน้ำเงินพร้อมกับหน้าปัดสีดำ แบบ sunburst นะครับผมก็เคสทรงนี้เนี่ยกลับมาใช้เป็นเคสทรงแรกๆ gen แรกของทางแบรนด์นะครับผมที่เขาใช้ก็คือจะเป็นเคสลักษณะแบบนี้แล้วก็ขายดีมากนะครับผมรุ่นแรกๆเนี่ยขายหมดเกลี้ยงภายในระยะเวลาไม่กี่สัปดาห์นะครับ ก็ตัวนี้กลับมาในเคสเดิมแล้วเวอร์ชั่น ตัวล่าสุดที่ก่อนนี้เป็นตัวนี้เนี่ยเขาปรับเปลี่ยนค่อนข้างเยอะนะครับผมก็เป็นอีกทรงหนึ่งเลยนะครับผมอันนี้กลับไปเป็นเหมือนดีไซน์แรกๆของทางแบรนด์นะครับผมก็เขาว่าดีไซน์ตัวนี้เอามาจากนาฬิกายุคช่วงปี 70 นะครับผม แล้วก็อีกตัวหนึ่งหน้าปัดจะเป็นสีออกแบบนี้นะครับ ของทางแบรนด์เขาเรียกว่า Terra Green นะครับผมซึ่งสีมันจะออกแนวแบบ เขียวเขียวฟ้าฟ้าๆนะครับผมแล้วก็หน้าปัด marker จะดูว่าแตกต่างกัน เดี๋ยวเรามาดูทีละตัวนะครับผม ของทาง Evant เนี่ยก็คือตัวเครื่องเนี่ยมันจะใช้เครื่องของทางสวิสทั้งหมดนะครับผม ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นเครื่อง Sellita ก็คือ SW 200 นะครับผมเป็นเครื่องความถี่ 28,800 รอบ เข็มวินาทีเดินเนียนนะครับผมจะเท่ากับเครื่อง ETA เลยเป็นเครื่องที่ทำมาเทียบกับของ ETA 2824 นะครับผม แล้วก็มาพร้อมกับตัวเรือนที่มีความกว้างขนาดตรงนี้นะครับผม 40 มิล นะครับแล้วก็ความหนา 13 มิลนะครับความหนาค่อนข้างที่จะ ไม่ได้หนานะครับผมแล้วก็มีลักษณะที่ใส่ได้ค่อนข้างง่ายนะครับ เดี๋ยวลองทาบไปดูนะครับ 40 มิล ตัวเรือนเป็นแบบขัดเงาทั้งเรือนเลยนะครับ ตัวนี้ทำออกมาค่อนข้างสวยนะครับผมนี่ครับ แล้วก็ตัวขาสาย 20 มิลติดมาจะเป็นสายหนังแท้แบบนี้นะครับผมด้านหลังก็จะเป็นสีออกโทนเขียวๆฝาหลัง มียิงเลเซอร์ลายเอาไว้นะครับ แล้วก็มีตัวของเลขที่ตัวเรือนยิงเลเซอร์ไว้นะครับพรายน้ำเป็นแบบ Super-LumiNova นะครับผมก็ตรงนี้ที่เป็นสีขาวๆเซตเข็ม สังเกตเซตเข็มของทางแบรนด์เขาค่อนข้างที่เป็นเอกลักษณ์สวยงามนะครับผมก็เป็นคล้ายๆกับ เข็มเบนซ์แต่ว่าข้างในวงกลมมันจะไม่มีตัวที่เป็นแฉกเบนซ์ออกมานะครับผมก็ทำออกมาให้มันดูดีดูแบบเป็นลายแบบเรียบๆมากขึ้นนะครับผมแล้วก็เป็นตัวของตัวเองมากขึ้นนะครับ ก็ตัวนี้กระจก sapphire นะครับผมกันรอยขอบ bezel สีน้ำเงินตรงนี้เป็นเซรามิกหมุนได้ 120 คลิกนะครับผมก็มีความละเอียดค่อนข้างที่จะโอเคเลยนี่ครับ ใช้ในการจับเวลานะครับผมก็ถือว่านุ่มพอสมควรครับตัว bezel นี่ครับ โอเค แล้วก็ตัวเม็ดมะยมเป็นแบบขันเกลียวนะครับผมมีโลโก้ของทางแบรนด์ยิงมาไว้ด้านข้างนะครับขัดเงาล้วนนะครับผมก็ตัวเครื่องตัวนี้เนี่ย SW 200 สามารถที่จะขึ้นลานมือได้ด้วยนะครับ นี่ครับหมุนจังหวะแรกขึ้นลานตัวนี้ไม่มีวันที่นะครับดึงออกมานอกสุดจะเป็นตั้งเวลาครับผมก็แฮกเข็มวินาทีได้นะครับ ตัวนี้นี่ครับ โอเค การกันน้ำอยู่ที่ 300 เมตร หรือว่า 1,000 ฟุตนะครับผมก็ สามารถใช้งานได้ทั่วไปเพียงแต่ว่าเวลาที่จะใช้อะไรลุยน้ำหน่อยนึงเนี่ยก็แนะนำว่าให้ เปลี่ยนเป็นสายยางก่อนนะครับผมในเซตที่ทางแบรนด์เขาให้มาก็จะมีสายยางมาด้วยนะครับผมก็เปลี่ยนเป็นสายยางก่อนเท่านั้นเองครับผมอันนี้คือตัวคลาสสิกนะครับผมหน้าปัดดำขัดลายค่อนข้างจะสวยมากดูนี้นะครับ ตัวนี้ต้องมาดูตัวจริงครับในรูปอาจจะมองไม่ค่อยเห็นลายขัดของตัวหน้าปัดนะครับผมแต่ตัวจริงๆแล้วเนี่ยหน้าปัดขัดลายสวยครับ sunburst สวยงามเซตเข็มก็สวยนะครับเนียน marker พรายน้ำ สวยครับ marker เป็นตัวนูนแล้วก็มีกรอบเงินๆอยู่นะครับผมนี่ครับ เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่แนะนำนะครับผมราคาอยู่ที่ 24,000 บาท มีส่วนลดอะไรเพิ่มเติมนะครับผมก็ค่อนข้างจะคุ้มเพราะว่าได้เครื่องสวิส Sellita นะครับผมแล้วก็งานตัวเรือนเนี่ยรับประกันได้ครับแบรนด์สิงคโปร์แต่ว่าตัวแบรนด์ที่ผลิต ตัวนาฬิกาตัวเรือนให้เนี่ยครับเป็น โรงงานที่ผลิตให้กับแบรนด์สวิสนะครับผมก็งานตัวเรือนเนียบอยู่แล้ว นี่นะครับผม bezel สวยงามครับ อันนี้คือรุ่นคลาสสิกนะครับเดี๋ยวมาดู Terra Green ก็สีสายมันจะเข้ากันกับตัวสีหน้าปัดนะครับผมหน้าปัด marker ก็ต่างกันนะครับไม่ใช่เปลี่ยนแค่สีเราสังเกตว่าตัวพรายน้ำของทางตัว Terra Green เนี่ยมันจะ marker เล็กกว่าแล้วก็มีขอบวงข้างในหน้าปัดอีกหนึ่งขอบนะครับเพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็เซตเข็มเหมือนกันครับเป็นเซตเข็มที่คล้ายๆกับเซตเข็มเบนซ์แต่ว่าทำให้มันดู plain มากขึ้น นะครับผมเป็นพรายน้ำสีขาว Super-LumiNova เหมือนกัน bezel ก็สลับกันครับตัวนี้เป็น bezel เซรามิกสีดำ ที่ขอบนี่นะครับผมนี่ก็จะมีความเงางามตัวเรือนเก็บงานด้วยการขัดเงาทั้งเรือนนะครับเป็นแบบกระจกเลยแบบนี้ครับ ก็สีหน้าปัดเดี๋ยวให้ดูชัดนะครับมันจะเป็นสีออกประมาณนี้เล่นกับแสงค่อนข้างดีเดี๋ยวเช็ดหน้าปัดนะครับ เดี๋ยวดูนะครับผม นี่ครับ สีก็ค่อนข้างสวยใส่ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงผู้หญิงก็ใส่ได้นะครับตัวไซส์เนี่ย40 มิลเป็นไซส์ที่ถ้าตัวนี้เนี่ยสีหน้าปัดมันดูแบบ soft ลงมาหน่อยผู้หญิงใส่ก็สวยผู้ชายใส่ก็โอเคนะครับเพราะว่าเป็นสีหน้าปัดที่ไม่ค่อยเจอ นี่ครับ เน้นความเรียบหรูนะครับผมเคสก็เป็นเคสแบบตัวเรือนในการดำน้ำช่วงปี 70 นะครับทางแบรนด์เขาแจ้งมาว่าเป็นดีไซน์ที่ดึงออกมาจากนาฬิกาช่วงปี 70 ก็เป็นไซส์ที่ใส่ง่ายด้วย 40 มิลก็คือผู้หญิงก็ยังใส่ได้นะครับผมแล้วก็ผู้ชายข้อมือกลางๆข้อมือใหญ่ๆใส่ได้ครับข้อมือเล็กก็สบายเลยตัวเรือนไม่หนาครับ 13 มิล แบบนี้นะครับเครื่องก็เหมือนกันนะครับผมเป็น Sellita SW 200นะครับผม Power Reserve มันอยู่ประมาณสัก38 ชั่วโมงประมาณนี้นะครับก็เป็นตามมาตรฐานคล้ายๆกับ ETA 2824 นะครับ ก็2ตัวนี้ครับราคาเท่ากันนะครับผมอยู่ที่ 24,000 บาทมีส่วนลดผ่อน 0% อะไรพวกนี้ได้ผ่านระบบ Shopee นะครับผมก็ทักเข้ามา inbox เข้ามาได้นะครับตามไปที่เพจของร้านก็ได้นะครับ Cortez Watch นะครับผม ก็วันนี้เป็นการรีวิวสั้นๆนะครับของตัวแบรนด์ที่แบรนด์ใหม่ในร้านนี้นะครับผมแต่ก่อนหน้านี้ที่ร้านเก่าเนี่ยเคยขายมาหลายรุ่นนะทุกรุ่นครบทุกรุ่นนะครับผมแล้วก็เป็นรุ่นที่ค่อนข้างที่จะได้รับความนิยมสูงนะครับก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับ Evant นะครับ ก็รุ่นนี้เป็นรุ่น Polestar สนใจยังไงก็ทักเข้ามาได้นะครับใน inbox ครับขอบคุณมากครับรีวิว อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และก็กดรูปกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปรีวิวต่างๆในอนาคตนะครับ